バトルするポケモンを
เอาละสวัสดีนะฮะแฟนๆผมทุกคนนะครับก็อยู่กับผมอีกครั้งนะครับกับเกม
選んでね。
Pokken นะฮะ Tournament นะครับบนเครื่องเกม WiiU ครับเอาละครับเรามาต่อกันเลยครับเจอกับ No My Z นะครับเราจะเปลี่ยนจากซุยคุนนะครับมาเป็นตัวนี้เลย Shadow Mewtwo กันบ้างนะครับมา ซึ่งผมก็ไม่เล่นตัวนี้มานานมากแล้วนะครับ
本体のサポートセットを選んでね。
เอาละเซตที่เราจะใช้นะครับโอ้โหไม่พกเคสเลียมาไม่เป็นไรครับอ่ะเอาเกโกชิระแล้วก็อีวีแทนครับ
楽しいバトルになるといいね。
มาเจอครับสำหรับรอบนี้ เจอกับตัวอะไรครับ No My Z No My Z นะฮะเลือกเทลน่าลงมาครับ โอ้โห ว่าไปเราก็อยากฝึกเทลน่านะแม่งโคตร โอ พี มากเลยอะ เออ มา เจอกับ Shadow Mewtwo นะครับ อืม มาต้องลงอย่างเท่ นี่นี่เก่งกลัวไหม
バトルが始まるよ。
เอาละใช้อีวุยนะครับเพราะมันเพิ่มเลือด เกโคชิระอาจจะไม่มีผลเท่าไหร่มาเริ่มกันเลยครับรอบแรกครับยิงไปทันเดอร์เปียงเข้าไปต่อยคางเตะโอ้ยทอง
するには
มาต่อมาต่อใส่เวฟโฟเทค กันได้อะไรเตะอะไรปลาไม้เตะลงไปครับนี่ใส่เวฟสแลดมาลุกขึ้นมาใส่เวฟโฟเทคยังยังอะไรเจาะล่างอะไรเขาเออแอนตี้แอร์เน้นเน้นเหลือสามสิบล้อมาจับอืมเดาถูกว่าเคาน์เตอร์ครับเรียบร้อยครับ นำมาก่อนครับ หนึ่งศูนย์ นี่พลังของ Shadow Mewtwo ถ้าเกิดผมชนะสองเกมนะผมจะต่ออีกรอบหนึ่งนะ
次も同じサポート。
อ่ะมา มาตอนที่รอบที่สองครับมายิงลูกไฟฟ้าไปโอ้โหมีลูกอายไม่ทันครับไฟฟ้าไปทางไหนก็ไม่รู้อะเวฟครับมีลูกอายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเตะลงไปกันได้แล้วเขาเออ โอ้เชิด เลชิแรมก็ยิงบูแฟมครับเต็มเต็มเลย
いけるよ。
ยังไงเทน่าวิ่งมาอย่างนี้ไปครับเมกาชาโดว์วีทูเอ็กซ์แล้วก็เวฟมิราเคิลไอ โอ้แปลเหมือนกันครับกะว่าจะเตะลงมานะ ปาไม้เหรอปาไม้เหรอจับครับนั่นแหละนี่เสียไปแล้วครับถ้าไม่ตาย เรายังมีอยู่กระโดดเตะลงไป อะไรพุ่งไปไหนพุ่งไปไหนสอยเข้าไปกันทันเหรอกันทันเหรอชาร์จอืมทะลุอยู่ทะลุอยู่มาจับครับเตะขึ้นฟาดลงเวฟ มาจะหมดแล้วจะหมดแล้วจะหมดแล้วอุ้ยหมดพอดีโถโอ้จะจับก็ดมปลาไม้กันได้นี่แน่จับกลับครับ เอาไปดินี่เคาน์เตอร์พอดีด้วยนะมาเออเควกโอ้ไม่โดนครับแม่เขาลอยอยู่เฟรมทัวร์ไม่โดนล้มอยู่เอนตี้อ่านี่เตะเข้าไปเวฟมิลเลอร์อาร์เวฟนั่นแหละเรียบร้อยครับ โอเคครับก็สำหรับรอบนี้นะฮะ Shadow วี ทู ครับก็ชนะมาได้ครับ อืม ช่างน่าเกรงกลัวจริงๆเลย Shadow Mewtwo
お疲れ様。
ผมว่าบางทีนะครับ
バトルは見ていても。
โนไมไซเขาอาจจะยัง ไอ้นี่อยู่หรือเปล่า เขาเรียกว่ากำลังปรับตัวละมั้ง คิดว่างั้นนะ เพราะผมก็ไม่ได้ Shadow Mewtwo มานานมากเลยนะเนี่ย อ่ามาครับ มาตอนที่รอบที่สองครับ เอาละครับโนไมไซครับจะรับมือกับ Shadow วี ทู ยังไง อืมอยากเล่นเก่งๆนะ Shadow วี ทู อ่ะตอนนั้นผมดู Tournament นะครับของฝรั่งโหแบบ combo มันน่าเล่นมากแต่ว่า
どっちのサポートで行く？
ไม่ไหวว่ะ
私はいつも
<laughs> ไม่ใช่แนวอ่ะ
感覚で。
อ่ะมาเริ่มกันเลยครับรอบแรกครับ
自分のポケモンを信じて頑張って。
มา ยิงไปก่อนนำร่องก่อน บาเรียโอ้แทงไปทีนึง นี่แน่ Earthquake อ่ามามาลงมาใส่
ゲージはまだ半分か。
Wave Protect อ่าได้ไปทีนึงมาลงมาอีกอีกไหม Wave Miracle Eye แดกเข้าไป Earthquake โอ้น่าจะลงมาด้านหลังนั่นน่ะ มันจะได้ combo ต่อเขาเอออืมเต็มเต็ม มาเด้งวอไปลงมาโอ้ใส่ Wave Protect นั่นแหละสวยงาม
試合の流れをつかむのさすがだね。
อืมถ้าเป็นโคตรแบบสิ้นคิดสุดๆอ่ะใส่ Wave Protect เนี่ย อืมนำมาก่อนครับหนึ่งศูนย์
今のバトルは面白かったよ。
เอาละ
次も期待していい？
อีกเกมเดียวครับถ้าเกมนี้ชนะอยู่ผมจะต่ออีกรอบหนึ่งนะ
バトルを楽しむことが何より。
อ่ามามากระโดดยิงอุ้ยโอ้โหดูลูกไฟว่ะลูกไฟเหรอนี่ Thunder เข้าไปไปยังเข้าไปกันได้เหรออีกทีหนึ่งไหมอุ้ยลงลงไปก่อนต่อยเข้าไปครับนั่นแหละมายังมียังมีอยู่ใส่ Wave Vortex นี่เต็มเต็มมาอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งใส่ Wave โอ้โห เลจีแลนก็ยิง Blue Flare ครับอันนี้แตกอันนี้แตก
バットステータスを受けちゃったみたい。
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เขาเออโอ้ไฟ spin อืมปามาอีกเดี๋ยวเดี๋ยวไปครับ Mega Shadow วี ทู เอ็กซ์ ไม่ไม่ไม่ยังไม่จบแค่นี้พบแฟงอัพพิจิเบิร์ดแล้วยังไงแล้วยังไงโอ้ เชิด ลงมาโดนเลยครับเนี่ย โอ้ไทไฟแคคเกอร์ โอ้ตะกี้ถ้าเกิดผมกระโดดนะแล้วก็ล่อมไปข้างหน้าแล้วผมก็แดนไปกลางอากาศนิดหนึ่งนะแล้วก็เตะลงมาโอ้ผมว่าสวยมากแล้วปิดด้วย Dark Nova แต่ว่าคิดไม่ทัน
次で勝負が決まるよ。
อ่ะกดพลาดด้วยครับตะกี้ อ่ามามาตอนที่รอบ final round ครับรอบที่สองครับ
さあ、
มายิงไปยิงไปยิงลูกพลังยิงลูกไฟฟ้า
頑張っていこう。
Miracle Eye แล้วก็เตะลงไป ลุกขึ้นมา จับอืมคิดว่าจะใช้ Wave Protect เหรอเปล่าเลยไม่ใช้ Wave Protect เลย มามาใส่ Wave Protect นั่นแหละนั่นแหละ
リードしているけど油断はしないでね。
ยังไงต่อไงต่อจับจับไม่ได้โอ้โหโดนควงไม้มาแล้วก็ Flame Charge ครับโนไม้แซดไม่นะไปครับ Mega Shadow วีทูเอ็กซ์ไปไหน Wave Miracle Eye Anti Charge Air ลงมาต่อใส่
ファースト中の今最大
Wave Vortex เรียบร้อยครับ มา โอเค มางั้นเราจะตัดกลับไปครับในคู่ต่อไปเลยครับตอนนี้ครับผมจะให้โนไมแซดนะครับเปลี่ยนตัวนะครับผมอยากเล่นตัวนี้ตัวเดิมนะ อ่ะมา อ่ะมาแล้วครับมาดูกันครับว่ารอบนี้นะครับโนไมแซจะเล่นตัวอะไรครับเล่นตัวเดิมครับของเราโอ้ ลูคาริโอครับเอาว่า ผมว่า รอบนี้น่าจะเข้มนะครับน่าจะเข้ม ยังไงเราก็ต้องชนะให้ได้ ผมว่าลูคาริโอโนไม้น่าจะ power up ขึ้นนะครับ มาครับหลังจากที่เขาไปฝึกฝนนะครับที่ญี่ปุ่น เขา <laughs> ไปฝึกมาตั้งนานแล้วนี่
どっちのサポートでいく？
อ่ะ อ่าเราจะใช้โรตอมนะครับอันนี้เปลี่ยน
私はいつも
set support บ้างนะครับ
監督で決め。
จริงๆเทลวินก็ได้นะครับผมอยากใช้ speed ดูมายิงลูกไฟฟ้าครับโอ้โหแม่งทะลุหมดเลยว่ะ
このバトルリングは広いね。うまく広さを生かせるといいかも。
แม่งมีลูกไอเสียเลือดอีก Earthquake โอ้โหไม่ทะลุครับติด Vacuum Wave ครับ
クリティカル。
ยังไงโอ้โบลัสครับทุบเข้ามาครับกันได้ยิงไว้ Thunder ไปยังเข้าไปจับโอ้จะจับไม่ได้โดนโบลัสอีกแล้ว
まだまだいけるよ。
ยังไงวะเนี่ย Wave Miracle Eye นั่นแหละ Anti Charge Air นี่ Anti Charge Air
方がいいよ。透明ゲージは まだ半分か。
แล้วก็ Psywave Vortex นั่นแหละนี่สุดยอดพายุหมุนเอาอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งมาต่อไหมต่อไหม มาลงมาดิไปครับ Mega Shadow มี ทู เอ็กซ์ แล้วก็จับจับไม่ได้โดนต่อครับ uppercut ขึ้นชิบหายแล้ว Force Palm ตาม step
あと少しだったんだけどね。
เรียบร้อยครับ อืมมามาไม่ได้ครับลูกนี้น่าจะ Psywave Vortex รัวๆไปเลย
こういう時こそ
อ่ะ รอบนี้ครับเราใช้โทเกโทเกคิสครับเป็นท่า
冷静になって。
Tailwind ครับเพิ่มเลือดเพิ่ม speed
自分のポケモンを信じて頑張ってるね。
มา อุ้ยโอ้โหลงมาโดนออลเฟียพอดี Thunder ไปยังเข้าไปไม่โดนอีกรอบหนึ่ง มายังไงยังไงเตะลงไปโอ้ติดวงคุมเวฟครับ ไม่เคยจะชนะท่านี้เลยเนี่ยโอ้ anti-air พลาดครับโดนเคาน์เตอร์เข้ามาฟอสปามาเตะลงไปเอาไปกิน Psywave Slash มาโทคิกก็เพิ่มเลือดครับแล้วก็ Psywave Vortex โอ้ยแม่งแปลง Mega ลูคาริโอครับอืมแตกเลยไปครับ Mega Shadow วี ทู เอ็กซ์ อะไร Aura Blast อะไร มาจับจับไม่โดนโอ้
相手がサポートを呼んだよ。
เลชิแลนครับยิง Blue Flare มาครับเอาชิบหายอือหื
ここは慎重になった方がいいよ。
อ เดี๋ยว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 กระโดดเตะลงไปนั่นแหละแล้วตามด้วยสุดยอดท่าไม่ตาย Dark Nova เออ เอาไปเลยสุดยอดบังกีสีดำดูพลังของสัตว์ประหลาดทุกตัวไป อืม ไม่ล้างโลกเลยมาต่อเลยยิงลูกไฟฟ้าไป Miracle Eye นั่นแหละต่อยเข้าไปอืมกันได้หมดเลยนะโอ้ติดโอคูเวฟอีกแล้ว
エネルギーがクリティカル。
ไม่ได้นะไม่ได้นะอือหือนึกว่าเขาจะเคาน์เตอร์ครับผมนึกว่าเขาจะ
こういう時も
cancel counter แล้วก็จับครับผมเลยปล่อยการ์ดตะกี้โอ้เรียบร้อยครับสำหรับเกมแรกครับ เป็นของลูคาริโอครับ ไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่
お疲れ様。
เราเชื่อว่าเราน่าจะสู้ได้แหละ
バトルは見て。
ตะกี้เราอาจจะปรับตัวไม่ทันนะครับตอนนั้นเรากังวลมากครับกังวลในเรื่องของโบนัสของลูคาริโอครับเพราะว่าเราไม่สามารถเข้าไปชิดตัวได้ อีกอย่างหนึ่งนะ การกระโดดเข้าไปขึ้นข้างบนอ่ะผมก็เสียวเสียวเสียว Extreme Speed อะดิเพราะว่าตอนมิวทูมัน dash เข้าไปกลางอากาศอ่ะมันจะเห็นได้ชัดเลยยกเว้นว่าลูคาริโอตอนนั้นโนไมแซจะกดจะกดอะไรสักอย่างหนึ่งทำให้ผมนั้นสามารถ dash เข้าไปประชิดตัวตรงกลางอากาศได้ อืม อ่ะมาดูครับสำหรับรอบนี้ครับรอบที่สองครับเจอกับลูคาริโอครับ
さあ、
เราจะใช้เอ่อโรตอมเหมือนเดิมครับเผื่ออาจจะได้ใช้นะ
バトルが始まるよ。張り切っていこう。
มาครับมาต่อเลยครับรอบแรก ยังไงลูคาริโอโอ้โหเปิดมาครับ ออร่าเฟียป่าไปเลยใส่เว็บโวเทคอ้าวโดนอยู่โดนอยู่ใส่เว็บโวเทคอ้าวโดนอยู่เอ๊ะเอ็กตีสปีดเข้ามาเลยเนี่ยจับครับจับไม่ได้โดนตอกอีกแล้วโทอีกแล้วท่าเนื้อท่าเดิมด้วยอืมฟอร์เปล่าครับเจ็บมากเหลือห้าสิบสามอ่ะโอ้แต่ยังไงวะเนี่ยจับครับอืม ไปก่อนไปก่อนเดี๋ยวขอตั้งหลักแป๊บหนึ่งเวฟเข้าไปมิลเลอร์ไอเวฟมิลเลอร์ไอเวฟมิลเลอร์ไอ มาเหลือสิบสองครับใส่เวฟโอเทคอืมยังยังยังมันยังไม่จบไปใส่เวฟโอเทคนั่นแหละเรียบร้อยครับโอ้โหสุดยอด ไต้ฝุ่นพายุหมุนสีดำ อ่ามาครับเชิญลูก ยูทูบครับมาต่อกันเลยรอบนี้เราจะใช้โทเกคิสนะครับโลตอนไม่ยังไม่ใช้เลยเนี่ยมาต่อที่รอบที่สองครับยังไงออร่าเฟียอะไรยิงเข้าไปทันเดอร์ไปยังเข้าไปอีกรอบหนึ่งไปยังเข้าไปโอ้ มันยังเคาน์เตอร์กันได้วะคุณเวฟเนี่ยอุ้ยศอกอะไรศอกอะไรโอ้โหฟอสปาล์มทะลุเคาน์เตอร์บ้าจริงแปลงครับเมกาชาโดว์ วี ทู เอ็กซ์ มากระโดด อีกแล้วเหรอ เลชิเลมอีกแล้วอ่ะอือลดไอเทคอีกต่างหาก เอาละงานเข้าละงานเข้าละเขาแปลงกับเมกาลูคาริโอยังไงต่อเตะลงไปอ้าวจบกัน Aura Blast ครับโอ้เตะลงมาครับโดนสอยคางเลยงัดขึ้นครับแล้วก็ยิง Aura Blast ครับ อือหือฮาโดเคน ยัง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 เหลือหกเหลือหก อะไรอะไรอะไรชาร์จเตะลงไป นั่นแหละโอ้ไม่น่าเปลี่ยนเฟนเนอร์ตามหลักดักโนวายังไงจับนั่นแหละเออมามันยังไม่จบมันยังไม่จบไปไหนไปไหนยิงลูกไฟฟ้าไปนี่มีลูกค้าอายโดนไปหน่อยนึงสอยโอ้ อะไรอ่ะ เฮ้ยตะกี้มันน่าจะชนชนกันดีไม่ใช่แบบแลกหมัดกันอย่างนี้ โถถ้ากี้เกิดไม่แลกหมัดนะฮะมีโอกาสลุ้นอยู่ ยังไงนี่นะดาบสองท่าไปเลยมากระโดด Earthquake แล้วก็เขาเออมาเอ้ย anti-air ไม่ได้ยังไง Earthquake อีกทีหนึ่งออลเฟียเหรอลุกขึ้นมาจับโอ้จับไม่ได้อีกแล้วท่านี้อีกแล้วเนี่ยดูนะเลือดไม่ลดควบเลยอ่ะโอ้ครึ่งหลอดอ่ะท่านี้โทยคิกก็เพิ่มเลือดครับอืมไม่โดนไม่โดน เตะลงไปไม่โดนโทโดนออลเฟียครับกากบาทเข้ามาเลย anti-air โอ้โดน Extreme Speed ครับไม่ได้ละไม่ได้ละไปครับเมกาชาโดว์ วี ทู เอ็กซ์ ยังไงใส่เว็บโอเทคมา อะไรเตะลงไปเอาไปอีกลูกที่สองดาร์กโนวาในตำนานมาตายปะวะยังพอมีลุ้นอยู่ ไปสิบหกไหวน่าตายเถอะไปเลยบอลเกนกีสีดำ อืมเป็นไงโอ้มันเหลือยี่สิบสามมาชิบหายเมกาลูคาริโอแน่ๆนั่นไงมันมาแล้ว โอ้เคซิเลียครับเพิ่มเลือดครับในส่วนที่เหลือ ยังไงดีวะ ลูกคืนใช่ไหม Thunder เข้าไปเปี้ยเข้าไปมาดิเอ้ยมีลูกคายโอ้ออราบาชิบหายแล้วโอ้กันได้กันได้กันได้สอยโอ้โหมันไม่ออกก่อนอือเรียบร้อยครับ จี จี ครับ รอบนี้ครับลูคาริโอครับก็เป็นฝ่ายชนะ Shadow มี ทู ครับ อืมสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมีอยู่ทั้งหมดสองแมตช์นะฮะ โอเคใครที่ชื่นชอบ Shadow มี ทู นะครับเทลน่าแล้วก็ลูคาริโอนะครับของ No My Z นะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับ เอาล่ะแล้วไว้เจอกันครับสำหรับแมตช์หน้าของ No My Z ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ